ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันพี่น้อง คลิปนี้สิมาฝากเตือนกันพี่น้องเอ้ย อย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำเด้อ อืม สำหรับใครที่สิตัดใบข้าวช่วงนี้ วันนี้ก็วันที่เจ็ดแม่นเนาะ แม่นบ่ เจ็ดกรกฎาคม ผมก็ผ่านมาก็โอ้ย เป็นตาเสียดายพี่น้อง ตัดแบบนี้บ่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ บ่มีประโยชน์แนวใดวะติ คือ ตัดแล้วนี่ พี่น้องเอาประโยชน์แนวใด กำจัดหญ้าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง กำจัดหญ้าก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอย่างนี่ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งฝั่งนี้ เดี๋ยวขอข้ามทางก่อน ผมผ่านมาพอดีพี่น้อง นาแถวนี้ผมก็เห็นกับผ่านมา นี่นี่ เบิ่งอีกฝั่งนี้พี่น้อง ให้ดูอีกฝั่งนี้นี่ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา เขาตัดเพื่ออะไร แต่ว่าเห็นนี่ เห็นต้นข้าวมัน มันก็งามอยู่เด้อพี่น้อง ต้นข้าวมันก็งามอยู่เด้ แต่เขาก็ตัดนะเนาะ อืม วันนี้ก็วันที่ วันนี้ก็วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดกรกฎาคมพี่น้อง นี่ ผมอยากฝากเตือนพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งไปตัดใบข้าวเด้อ คือหญ้าจะเยอะแค่ไหนก็ตามพี่น้อง อย่าเพิ่งไปตัด เพราะมันยังไม่ถึงเวลา ถ้าพี่น้องตัดใบข้าวในช่วงนี้เนี่ย รอดูพี่น้อง หญ้าทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นเหมือนเดิม อืม และอีกอย่างคือหญ้ามันบ่ทันแก่พี่น้อง หญ้ามันยังไม่แก่ แล้วถ้าเราไปตัดนี่ หก หกคือเก่าพี่น้อง เออ มัน มันเสียเงินเสียเวลาซื่อๆ อืม อย่าเพิ่งตัด ถ้าจะตัดจริงๆเนี่ยช่วงไอ้ปลายเดือนพี่น้อง ปลายเดือนกรกฎานี้ ปลายเดือนกรกฎาถึงต้น ต้นสิงหานี่มัน มันสิเหมาะพี่น้อง เหมาะแก่การตัด อืม อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มันเสียเวลา ผมเฮ็ดมาหมดแล้วพี่น้อง ผมทำมาก่อนแล้ว เออ ไอ้ ไอ้ที่ว่าใจรีบร้อน ใจร้อน ตัด ตัดใบข้าวใบคอนนี่ อย่าเพิ่งตัดพี่น้อง นี่ โอ้ย ถึงมีน้ำก็จริงพี่น้อง ถึงมีน้ำก็จริง แต่คือพี่น้องหลักการในตัดใบข้าวนี่ เราต้องถามตัวเองก่อน ถามเจ้าของ ถามคนที่เฮ็ดนาก่อนว่าเราตัดเพื่ออะไร เออ ตัดเพื่อกำจัดวัชพืช หรือว่าตัดเพราะว่าอยากตัด เห็นเขาตัดบ่จั่งตัด เออ มันคือพี่น้องตัดใบข้าวช่วงนี้นี่ มัน ผมว่ามันประโยชน์มันน้อย น้อยแนวใดวะติ คือตัดไปก็หญ้าก็ขึ้นคือเก่า ตัดไปก็หญ้าก็ขึ้นเหมือนเดิม ตัดไปก็ต้นข้าวก็สูงเหมือนเดิม แม่นบ่ คือจุดประสงค์ในการตัดใบข้าวนี่ อันที่หนึ่งน่ะพี่น้อง ต้องคือกำจัดวัชพืช อันที่สองคือกำจัดเพลี้ย อันที่สามคือจำกัดความสูงของต้นข้าว อืม ถ้านอกเหนือจากนี้นี่ อย่างเช่นตัดให้วัว เออ แบบนั้นก็ยังมีประโยชน์แม่นบ่ แต่ตัดถิ่มซื่อๆนี่ ตัดไปซื่อๆนี่ เห็นหญ้ามันรกแล้วตัดซื่อๆนี่ มัน มัน มันบ่มีประโยชน์เด้พี่น้อง คือจั่งแบบนี้นี่เห็นบ่ ที่เขาตัดแบบนี้ เขาตัดแบบเนี้ย หญ้ามันขึ้นคือเก่าพี่น้อง หญ้ามันขึ้นคือเก่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้ามันบ่ทันแก่ นี่นี่โดยเฉพาะหญ้าอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ นี่หญ้าตัวนี้เนี่ยมันบ่ตายเด้พี่น้อง มันไม่ตายนะ ถึงมันแก่มันก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นเฮ็ดแนวใดเราจึงกำจัดได้ ก็คือต้องรอเนี่ยพี่น้อง รอในช่วงไอ้ต้นเดือนสิงหา เออ ให้อะไร ให้ข้าวนี่มันแก่มากกว่านี้ เพราะว่าถ้าข้าวมันแก่มากนี่ มันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่พุ่งดีพี่น้อง เฮ็ดให้ข้าวนี่มันพุ่งดี มันเจริญเติบโตได้ดี แล้วมันก็จะขึ้นแซงหญ้า แล้วมันก็จะคลุมหญ้า ทำให้หญ้านี่รั้งและไม่โต อืม แม่นบ่ บางคนก็บอกว่า โอ๊ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดใหม่ มันตัดใหม่ได้พี่น้อง ตัดใหม่ได้ สองรอบได้ ตัดสามรอบก็ยังได้ แต่ว่าประสิทธิภาพนี่พี่น้อง ในถ้าเรา ถ้าเราตัดข้าวตัวนี้ไปแล้วนี่ เปรียบเสมือนเรานับหนึ่งให้มันนะ พอเรานับหนึ่งปุ๊บนี่ เราก็ไปนับหนึ่งมาอีก พอหนึ่งสองสามสี่ห้า ยังไม่ถึงสิบเลย คุณก็ไปตัดอีกแล้ว มันเป็นเหมือน เหมือนเป็นการตัดต้นข้าวเล็กนะพี่น้อง อืม แม่นบ่ คือต้นข้าวเล็กที่ต้นข้าวที่ยังอ่อน มันบ่ค่อยพุ่งเด้ อืม แต่ถ้าตรงกันข้าม เรารอให้มันถึงสิบเลยค่อยตัด ให้ ให้ ให้หญ้ามันแก่ ให้ข้าวมันแก่ มันสิมีประสิทธิภาพดีกว่า แล้วก็ตัดในช่วงไอ้ต้นสิงหานี่มัน มันสิเฮ็ดให้ มันจะทำให้ต้นข้าวเรานี่ไม่ค่อยสูงพี่น้อง ส่งผลดีอีกต่างหาก กำจัดได้ กำจัดหญ้าได้ด้วย แม่นบ่ คือมันประโยชน์มันหลายพี่น้องไปตัดช่วงนั้นน่ะ ใครที่ตัดใบข้าวในช่วงนี้เนี่ยมันประโยชน์มันน้อยพี่น้อง ผมแนะนำว่าอย่าเฮ็ดเถาะ เออ รอดีกว่าพี่น้อง รอดีกว่า เออ แต่ถ้าไผอยากลองก็ลองได้พี่น้อง ลองได้ เออ มันไม่ ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย เออ เสียค่าน้ำมัน เสียค่าเหนื่อย แค่นั้นแหละ เออ เหนื่อย เหนื่อยแนวใด เหนื่อยสองรอบแล้ว เออ เจ้าต้องได้ตัดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าหญ้ามันขึ้นคือเก่าพี่น้อง อืม ก็สรุปแล้วนะ ก่อนที่จะตัดใบข้าวนะ เราต้องถามก่อนว่าเรา เราได้ประโยชน์อะไร เออ เราได้ประโยชน์อะไร อืม ตัดเพื่ออิหยัง อืม ถ้าเรารู้แล้วว่า โอ้ เราตัดให้วัว เออ ก็ตัดไปเลย แต่ถ้าบอกว่าตัดเพื่อกำจัดหญ้า ตัดเพื่อไอ้กำจัดความสูงนี่ มันถ้าตัดในช่วงนี้เนี่ย มัน มัน มันน้อยพี่น้อง มันน้อยที่จะกำจัดความสูงได้ เพราะว่ามันสิกินข้าวกิน มันข้าวมันจะกินปุ๋ยไปเรื่อย มันก็สูงเหมือนเดิม และอีกอย่างว่า บอกว่าจะกำจัดหญ้าช่วงนี้น่ะ หญ้ามันก็ยังบ่ทันได้แก่ มันก็ขึ้นคือเก่า เพราะฉะนั้นน่ะประโยชน์มันน้อย อืม เราต้องเบิ่ง ต้องดูเฮ็ดนามันต้อง ลงทุนน้อยและได้ประโยชน์สูงสุด อันนี้นะกลายเป็นว่าต้องตัดอีกหนึ่งรอบ แต่ได้ประโยชน์ไม่สูงสุด พี่น้องก็เลือกเลือกเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่ง อืมโอเค อันนี้ผมก็เว้าจากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมาเนาะอืมผมเจอแบบใดผมก็บอกไปแนวนั้นแต่ผมย้ำอีกเทื่อนึงว่าใครจะตัดใบข้าวช่วงนี้นี่ อย่าเพิ่งตัดพี่น้องอย่าเพิ่งตัดรอซะก่อนให้ข้าวมันแก่กว่านี้ก่อนให้หญ้ามันแก่กว่านี้ก่อนอืม โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ